สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยงรังสิตของหนึ่งครับ ตัวนี้มาใหม่อีกแล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็น Converse Mix นะครับ ก็เป็นลายพิเศษนะครับ สีพิเศษนะ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ สวยเลยนะครับ มาพร้อมกับลายใหม่นะครับ วัสดุผ้านะครับ ผ้าแคนวาสนะครับ จะเป็นผ้าแคนวาสที่นิ่มๆนะ ตัวนี้ mix นะครับ จะใส่สบายนะครับ นุ่มนะครับ แล้วก็ไม่รัดเท้ามากนะครับ ข้างในทรงกว้างนะครับ ไม่ไม่บีบหน้าเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โลโก้หนังนะครับ เหมือนเจ็ดศูนย์เลยปั๊มสีเขียวนะครับ แถบด้านหลังจะเป็นหนังสีเขียวนะครับ นวมจะนิ่มมากนะครับ ก็ใครที่ใส่อยู่ก็จะรู้นะ ทรงสวยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ของแท้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ผลิตหลายรอบนะ ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ที่ร้านเหลือแค่นี้เลยนะครับ ยังพอมีอยู่ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ Shopee นะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ อ่าก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ที่ร้านขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น มือสองของ